สวัสดีครับจาก Channel The ยกนะครับวันนี้จะพามาดูข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะครับของ รถโฟล์คลิฟท์แต่ละประเภทก็ได้แก่รถโฟล์คลิฟท์ไฟฟ้า รถเบนซินติดแก๊สแล้วก็รถโฟล์คลิฟท์ดีเซลที่เราเห็นอยู่ข้างหลังเนี้ยคือรถโฟล์คลิฟท์ไฟฟ้าข้อดีคือชัดๆเลยนะครับเสียงเงียบไม่มีมลพิษทางเสียงไม่มีเขม่าวควันเวลาทำงานเนี่ยสภาพแวดล้อมเนี่ยก็จะดีนะครับคนขับก็ชอบแล้วก็คนทำงานเนี่ยที่อยู่โดยรอบเนี่ยก็ชอบมันไม่มีมลพิษนะครับ ข้อ3เนี่ยก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกการใช้เชื้อเพลิงเนื่องจากว่ามันเป็นการชาร์จไฟไม่มีค่าเชื้อเพลิงเลยไม่ต้องเติมแก๊สไม่ต้องเติมน้ำมันนะครับแต่ก็มีค่าชาร์จไฟ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดในคลิปถัดๆไปนะครับคำนวณค่าชาร์จไฟให้ดูเลยว่า ชาร์จไฟแต่ละครั้งเนี่ยกินไฟเท่าไหร่ข้อดีข้อถัดไปข้อที่4เนี่ย ค่าบำรุงรักษาค่า maintenance ต่ำ ถ้าเราไปเทียบกับรถเครื่องยนต์เนี่ย มันต้องมีถ่ายน้ำมันเครื่อง มีเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องมีถ่ายน้ำมันเกียร์เปลี่ยนกรองอากาศนะครับก็ รถเครื่องยนต์เนี่ยมันต้องมีการบำรุงรักษาพวกนี้อยู่ แต่รถโฟล์คลิฟท์ไฟฟ้าเนี่ยไม่มีเครื่องยนต์เพราะฉะนั้นการบำรุงรักษาพวกนี้ไม่ต้องทำเลยอันนี้คือข้อดีของรถโฟล์คลิฟท์ไฟฟ้าคร่าวๆประมาณนี้นะครับแต่โฟล์คลิฟท์ไฟฟ้าเนี่ยก็มีข้อเสียมันก็คงไม่ดีทั้งหมดข้อเสียคือพอใช้งานเนี่ยได้ประมาณสัก1กะเนี่ยประมาณ 6-8 ชั่วโมงเนี่ยโฟล์คลิฟท์ไฟฟ้าต้องชาร์จถ้าคนที่ดูแลหรือคนขับเนี่ยใช้ถึงเย็นปุ๊บกลับบ้านเลยลืมชาร์จเช้าวันถัดมาจะไม่มีรถใช้งานอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นข้อที่1ถ้าลืมชาร์จไม่มีรถใช้ข้อเสียข้อที่2เนี่ยถ้าเราเทียบกับรถเครื่องยนต์เนี่ยกำลังเนี่ยเรายังมองว่าถึงแม้เทคโนโลยีตอนนี้แรงบิดจะสูงขึ้นแล้วนะครับภาพรวมแล้วที่ผ่านๆมาแล้วกันกำลังเนี่ยอาจจะสู้รถเครื่องยนต์เนี่ยไม่ได้แต่ถามว่าต่างกันเยอะไหมก็ไม่เยอะต่างกันก็นิดเดียวละ สมัยนี้นะครับเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยเดี๋ยวนี้แรงบิดเนี่ยคิดว่าไม่แพ้เครื่องยนต์ละข้อเสียของรถไฟฟ้าอาจจะต้องดูแลเรื่องแบตเตอรี่เนี่ยให้ดีต้องดูแลแล้วก็ทำความสะอาดไม่งั้นเนี่ยไอ้พวกขี้เกลือต่างๆซัลเฟตต่างๆที่เกาะเนี่ย ก็จะทำให้สะพานไฟสายไฟเนี่ยขาด นะครับเพราะฉะนั้นเราก็คงต้องหมั่นดูแลทำความสะอาด หมั่นเติมน้ำกลั่นถ้าไม่เติมน้ำกลั่นเมื่อไหร่ปล่อยให้แบตแห้งเมื่อไหร่นะครับแบตเนี่ยโอ้ประสิทธิภาพจะลดลงอาจจะเกินครึ่งเลยงั้นลืมเติมน้ำกลั่นแค่ให้ปล่อยให้แห้งสนิทเนี่ยครั้งเดียวเนี่ยประสิทธิภาพหายไปเกินครึ่ง หรือแทบจะเสียเลย นะครับมันก็จะมีเรื่องน้ำกลั่นเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดข้อเสียหลักๆของรถโฟล์คลิฟท์ไฟฟ้าก็จะอยู่ประมาณนี้ ถัดไป ถัดไปเราพามาดูรถ เบนซิน ติดแก๊ส LPG ข้อดีอันดับแรกเลย เผาไหม้หมดจดกว่าถ้าเทียบกับดีเซลนะครับ ถ้าเทียบกับดีเซลนะครับแต่ถ้าเทียบกับไฟฟ้าเนี่ยยังไงก็ยังมีมลภาวะ สามารถใช้งานได้ทั้งในอาคาร และก็นอกอาคารด้วยในอาคารเนี่ยเราถือว่ามันเผาไหม้หมดจดอาจจะไม่มีเขม่ามารบกวนเหมือนรถดีเซล นะครับแล้วก็ ใช้งานข้างนอกเนี่ยฝนตกอะไรอย่างเงี้ยก็รถแก๊สรถเบนซินเนี่ยก็ใช้งานได้ ค่าเชื้อเพลิงเนี่ยก็ขึ้นขึ้นลงลงตามสภาพตามราคาของแก๊ส LPG บางช่วงที่ดีเซลแพงเนี่ยการใช้ LPG เนี่ยก็จะประหยัดเชื้อเพลิง ช่วยให้ประหยัดเชื้อเพลิงได้นะครับบางช่วงดีเซลถูกเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยประหยัดสักเท่าไหร่ถัดไปถ้าเป็นข้อเสีย LPG เนี่ยชัดสุดเลยจุกจิก ในเรื่องงานซ่อมนะครับมันเหมือนรถสมมุติเราขับรถบ้านเรารถยนต์ รถยนต์อ่ะ ถ้าเป็นเครื่องดีเซลพวกรถกระบะอย่างเงี้ยครับมันก็ไม่ค่อยจุกจิกเสียกำลังเยอะเสียยากซ่อมก็ไม่ค่อยซ่อมบ่อยแต่ถ้าเป็นรถติดแก๊สเนี่ย ก็เนื่องด้วยว่าการใช้เชื้อเพลิงที่เป็นแก๊ส LPG เนี่ยทำให้เครื่องมันมีความร้อนสูงมันทำให้ มีการสึกหรอเยอะต้อง maintenance เยอะต้องดูต้องซ่อมบ่อยกว่า ถี่กว่าแล้วก็จุกจิกกว่านะครับในระยะยาวเนี่ยก็ถือว่าปวดหัวระดับหนึ่ง เลยทีเดียวนะครับสำหรับ LPG ถัดไปเป็นดีเซลนะครับ ดีเซล ข้อดีเลยเด่นๆเลยกำลังนี่เยอะมากๆรถดีเซลนี่โหมีกำลังในการขับเคลื่อน สูงที่สุด เมื่อเทียบกับ 3 ชนิดที่เราเทียบกันอยู่จะเอารถเนี่ยไปยกของไปดึงไปลากไปดันเนี่ยกำลังเครื่องเนี่ยมันเหลือเฟือนะครับใช้งานในพื้นที่ที่แบบขรุขระใช้งานในพื้นที่ที่มีฝุ่นเยอะเนี่ยดีเซลเนี่ย จัดการได้หมดดีเซลนี่จะเหมาะเลย แล้วก็ ในเรื่องของกำลังแล้วในเรื่องของสภาพแวดล้อมการทำงานแล้วเนี่ย การ maintenance เนี่ยก็ไม่จุกจิก นะครับถือว่าก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองเครื่องเป่า กรองอากาศตามรอบการ maintenance นะครับรถดีเซลเนี่ยก็สามารถใช้งานได้นาน ทนทาน นะครับ ข้อเสียของดีเซลมาดูข้อเสียของดีเซล เขม่าเลยใช้ไปเรื่อยๆก็เขม่าก็ยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับอายุยิ่งนานขึ้นเขม่าก็ยิ่งเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่เหมาะกับใช้ในที่ร่มนะครับในอาคารที่มีผนังมีประตูปิด ดีเซลไม่เหมาะใช้ไม่ได้ นะครับเสียงดังเลย คนทำงาน ข้างๆนี่คุยกันไม่รู้เรื่องเลยถ้าใช้รถโฟล์คลิฟต์ดีเซล ข้อเสียหลักๆเนี่ยก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับดีเซลโอเคเชื้อเพลิง ในช่วงที่น้ำมันแพงเนี่ยเหมือนช่วงนี้ครับ ตอนนี้เรา ปีนี้ที่เราถ่ายอยู่เนี่ยปี64เดือนตุลา โอ้น้ำมันตอนนี้ดีเซลไปทะลุถ้าเป็น B7 ก็31 บาทกว่าละขึ้นทุกวันเลยอย่างช่วงนี้อาจใช้ดีเซลอาจจะค่าน้ำมันเนี่ยก็แพง นะครับแต่ว่าก็แลกมากับ กำลังที่เหลือที่เยอะ ก็วันนี้ก็สรุปนะครับให้ทุกท่านฟังเนี่ยเกี่ยวกับข้อดีข้อเสียของรถโฟล์คลิฟท์ไฟฟ้า รถโฟล์คลิฟท์เบนซินติดแก๊ส LPG นะครับแล้วก็รถโฟล์คลิฟท์ดีเซล ให้ทุกท่านเนี่ย ได้พอจะรู้ข้อดีข้อเสียของรถคร่าวๆเพื่อที่เวลาเลือกใช้งานเนี่ย จะได้เลือก รถที่เหมาะสม นะครับไหนๆจะลงทุนแล้วเนี่ยก็ต้องให้เกิดความคุ้มค่ามากที่สุด เหมาะสมกับพื้นที่ใช้งานที่สุด ซื้อไปแล้วเนี่ยให้พนักงานขับ รถ ได้ใช้เนี่ยพนักงานก็จะได้ไม่เคืองเราหรือว่า บ่นเรา นะครับก็ฝากไว้เท่านี้นะครับยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ขอบคุณมากครับ